สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ channel ครัวพะยูนนะครับผม ผมอาเซียครับ
ผมแพ้ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะมาทำแซนด์วิชสูตรโบราณกันครับผม อันดับแรกเนี่ยเราก็จะมาทำน้ำแซนด์วิชสูตรโบราณกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนดีกว่า อุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่นะครับ มายองเนสหนึ่งขวด นี่ครับน้ำส้มสายชู อย่างที่สองอย่างที่สามนะครับ น้ำตาลทรายครับผม อย่างที่สี่เกลือป่นนะครับ อย่างที่ห้าไข่ไก่นะครับผม อย่างที่หกก็เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรน้ำ
น้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอกไขมันดีครับผม ต่อไปก็จะเป็น เอ่อนมข้นหวาน อ่าส่วนวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำเนี่ยก็จะมีดังนี้ หมูหยอง ปูอัด โบโลน่าแล้วก็ทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เพื่อนๆเตรียมชามผสมนะครับ แล้วก็ตัวคนของเขานะครับ วัตถุดิบแรกนะครับ มายองเนสนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมครับผม หมดขวดเลย โอเคใส่เลยครับ นี่บนฝาออกมาเป็นรูปดาวเลย เอาแท็กมาเลย อ่าบีบให้หมดบีบให้หมด ชื่อ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ ใส่ไป ต่อไปจะเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ สามสิบห้ากรัมใส่เลย เอาคนเลยแท็ก ต่อไปนะครับจะเป็นน้ำตาลทรายนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมใส่หมดเลย เอาคนไปเรื่อยๆเลยไปเลย อ่ะเทดีกว่ามาเดี๋ยวเสียคนเองดีกว่าอ่ะ
แค่เนี้ย
ต่อไปนะครับจะเป็นเกลือป่นนะครับใส่เลย
กระเด็นเข้าปาก ใส่สองฟอง
อ่าแท็กเตรียมไข่เลย นี่ลืมบอกไปไหมครับเมื่อกี้เกลือป่นหนึ่งกรัมนะครับ น้ำตาลทรายก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมนะครับ
เทใส่นี่ก่อนแล้วเทใส่นี่เลย
เทใส่ในนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยเทมาใส่อ่ะประมาณนั้นแหละ อู้เริ่มน่ากินมาก
ว้าวไข่แดงไม่แตกเขาเรียกว่า skill
skill ไม่ต้องแยกไข่แดงไข่ขาวใช่ไหม โอเค คุยไปเลยไปเลย
ว้าว skill ล้างมือแป๊บ
โอเคนะครับไข่ไก่สองฟองนะครับ ทีไปเลย เฮ้แล้วก็คนเลยคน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 
อ่ะหายไปไหนแล้ว
อยู่นี่ตั้งนานแล้ว ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันมะกอกไข่บันดีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับผม เทมาเรื่อยๆอ่า
มันเริ่มเหมือนโรตีแล้วว่ะ น้ำเปรี้ยว
นี่น้ำสลัดต้องเอาไปต้มไหมครับ อ๋อต่อไปจะเป็นใส่นมข้นนะครับหนึ่งร้อยกรัม เทเลย เทไปเลย อืมอืม
เอาเทอีกแก้วนึงใส่ลงไปเลย
แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับให้เขาเข้ากันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตั้งไฟนะครับผมก็ทำให้สุก อ่ะคนต่อเลย มา นิ่มนวล เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันเลยนะครับ น่ารับประทานมาก
คนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไฟไม่ต้องแรงนะไฟเบาๆไฟเริ่มขึ้นแล้ว เอาแค่คน มันไม่ร้อนหรอ
น้ำแซนด์วิชของเรานะครับเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเริ่มทำแซนด์วิชกันเลยนะครับผมนี่น้องผมทำแล้ว มาดูผมทำเลย
นี่นะครับทาแล้วชุ่มฉ่ำแล้วต่อไปก็เติมแฮมโบโลน่านะครับนี่นะครับอันนี้สุกแล้วนะครับผมเอาไปอบแล้วก็วางเลย ไป โอเคนะครับต่อไปเราก็จะมาใส่หมูหยองกันเลยนะครับทำอะไรมินิมอล นะครับ หยอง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 อย่าไปหยองอย่าไปหยองต่อไปเราก็จะเอาอีกแผ่นนึงนะครับแล้วก็มาขายอีกรอบนึงเราจะประกบกันนะแล้วปึ๊บปึ๊บ ด้านบนนี้ไม่ต้องเยอะมากนะครับแล้วก็ใส่นี่เลยโบโลน่าแผ่นนึงแล้วประกบเลยครับ อ่าได้แล้วต่อไปนะคะเราก็จะมาผ่าซี่ตรงกลาง อาจจะไม่สวยมากนะครับมือเพิ่งตัดไป ดับแยกแยกแยก นี่นะครับ ใส่ทะลักแล้ว ได้เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ทาด้านด้านบนหน่อยเหรอไม่ทาทาทานิดเดียวก็ได้ กิน อันนี้เป็นของคนนี้ กินอะไรอ่ะไหนดูหน่อยดูหน้าหน่อยมีตามีตาไม่รู้ปากหล่นไม่ไม่ทาน้ำแซนวิชเหรอ ทำให้พ่ออันนึงเร็ว
นี่นะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นของอย่างดีหมดเลยนะครับผมแม่เนี่ยจะซื้อของอย่างดีหมดทุกอย่างเลยหมูหยอง ขนมปังแล้วก็น้ำ น้ำสลัดนี่ทำเองนะครับ แฮมนี่ก็ <laughs> ซื้อซื้อซื้อมานะครับซื้อมา ของดีหมดเลย แล้วก็อร่อยด้วย เอาไปย่างในเตา และเป็นน้ำน้ำสลัด หมูหมูนี่จะไม่
มีคนอยากทำนะคะ
ขอช้อนหน่อย ใส่น้ำสลัด เอ้ยไม่ใช่
ถ้าอย่าให้หมูหยองตกลงไปนะ
โหปานีตมาก
<laughs> น้ำลายกระเด็นเลย
นี่พวกเราก็อิ่มมาแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
แม่เป็นคนนะ ยังจ่ายยังอยู่อีกเหรอ